โครงการประกวดหนังสั้นครั้งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดประชุมทางวิชาการระดับชาติครั้งที่สิบ ที่สำนักงานกิจการยุติธรรมจัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นเวลา สิบ ปีนะครับ สำหรับหัวข้อหลักของการประชุมในปีนี้ก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรม ฉะนั้นผลสัมฤทธิ์ของโครงการประกวดหนังสั้นเนี่ยก็จะ เป็นส่วนหนึ่งของการประชุมทางวิชาการระดับชาติ ซึ่งจะนำเสนอ หนึ่งร้อยแปด เรื่องราวของความยุติธรรมในสังคมไทย
ปกติเวลา จะทำหนังหรือคิดหนังขึ้นมาครับ ถ้าถ้ามีโจทย์มาครับ เราก็จะดูว่าโจทย์นั้นมันมาสัมพันธ์กับ กับประสบการณ์ส่วนตัวของเรายังไงบ้างครับ คือปกติ ทุกๆคนนะครับ ก็จะมีประสบการณ์ของตัวเองครับ เหมือนต้นไม้ทุกต้นที่มัน โตมาแล้วมันไม่มีต้นไหนเหมือนกันนะครับ ต่อมันต่อให้มันเป็นพันธุ์เดียวกัน ต่อให้คนคนนี้เป็นคนไทยเหมือนกัน อายุเท่ากัน เพศเดียวกันอะไรเงี้ย แต่ทุกทุกคนก็จะมีประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเอง ซึ่งเมื่อมันมีโจทย์อันนึงมาแล้วครับ โจทย์อันนั้นน่ะมันมากระทบใจเรายังไงได้บ้างครับ เช่น มันอาจจะเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวของเราในวัยเด็ก หรือสมัยวัยรุ่น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอาจจะเคยรู้สึกว่าเกิดความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นกับตัวเรา หรือเกิดกับคนรอบข้างเรา หรือว่าเราเคยรู้สึกว่าอันเนี้ยยุติธรรมมากอะไรเงี้ยครับ ทุกคนก็จะมีประสบการณ์แตกต่างกันไป ผมว่าอันดับแรกเลยเวลาเราจะทำหนังขึ้นมาสักเรื่องเนี้ย เราก็จะค้นค้นจาก ไฟล์เก่าๆในตัวเราอะครับ ค้นจากข้อมูลว่าเราเคยมีประสบการณ์ร่วมอะไรบ้าง เกี่ยวกับโจทย์อันนั้นนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ร่วมของเราที่เราจำได้เนี่ย มันคือสิ่งที่กระทบใจเรา แล้วก็เราจะอินกับมันรู้สึกกับมัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำเรื่องอะไรสักเรื่องเกี่ยวกับมันเนี่ย เราจะรู้จักมันดี เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งนั้นได้ดีอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำมันออกมาได้ดีได้ได้อย่างเข้าใจมันอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นการแนะนำนะครับว่าเริ่มต้นจากอันเนี้ยอาจจะค่อนข้างเร็วและง่าย ครับ แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมที่จะต้อง research เพิ่มเติมด้วยครับ ต่อยอดไปจากสิ่งที่เราเริ่มเริ่มตั้งต้นกับมันนะครับ เช่นเอ่อ เรารู้สึกว่าเราเคยเจอเหตุการณ์ความยุติธรรมเกิดขึ้น เช่นมีการลอกข้อสอบอะไรเงี้ยครับ เราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ การลอกข้อสอบมันเป็น issue ขนาดไหน สมัยเราก็แบบนึง สมัยนี้ก็แบบนึง ถ้าเราจะทำเรื่องนี้โดยตรงเนี่ย เดี๋ยวนี้เด็กมันลอกข้อสอบกันยังไงอะไรเงี้ยครับ ไปถามจากเพื่อน ถามจากน้องๆที่รู้จักเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นการ research เพิ่มได้
ชื่อเล่นชื่อเหน่งครับผม ก็สำเร็จการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ คณะนิเทศศาสตร์เอกการสื่อสารการแสดงครับ ก็อยากจะนำปัญหาของสังคมมาสะท้อนให้กับ มาผลิตหนังสะท้อนให้ ทางบ้านได้ รับชมเป็นสื่อกลางที่จะ กระตุ้นหรือว่ากระเตือนเตือนใจ ให้ได้คิดนะครับ